การพัฒนาความสามารถทางจิต เทคนิค3นิ้ว เรามาดูวิธีการอื่นจากหนังสือของโฆเซ ซิลวา เทคนิค3นิ้วในการบรรลุสภาวะทางอารมณ์ คุณต้องชู3นิ้วเข้าหากัน แล้วบอกว่าฉันจะสงบลง แล้วอารมณ์ของคุณก็จะมาตามลำดับ มันอาจใช้ได้สำหรับใครบางคน เพราะไม่มีใครยกเลิกผลของยาหรอก ถ้าคุณเชื่อ สิ่งนี้จะเกิดขึ้นจริงๆ จิตใต้สำนึกของคุณจะทำให้ความรู้สึกของคุณเป็นระเบียบ เพราะสำหรับเขามันไม่ยาก ท้ายที่สุดมันคือผู้สร้างความรู้สึกเหล่านี้ และจิตใต้สำนึกก็สามารถขจัดความรู้สึกเหล่านี้ออกไปได้ เชื่อได้เลยว่าหลังจากได้กินกล้วยแล้ว คุณจะรู้สึกมีความสุขขึ้นมาในทันที แม้ว่าคุณจะมีลึกๆแล้ว หลังจากกินกล้วยแล้วคุณจะรู้สึกโล่งใจ และหลังจากนั้นคุณจะต้องเขียนหนังสือเกี่ยวกับเทคนิคลับเกี่ยวกับกล้วยที่คุณเพิ่งค้นพบ การเข้าสู่สถานะแอลฟาโดยใช้วิธีของซิลวา วิธีของซิลวายังพูดถึงวิธีการเข้าสู่สถานะอัลฟา คุณต้องนอนลงและค่อยๆนับตัวเลขจาก 100 ถึง 1 เมื่อคุณนับ 1 ให้จินตนาการว่าคุณประสบความสำเร็จและเข้าสู่สถานะอัลฟา มันค่อนข้างธรรมดาแต่ไม่ใช่ที่สุด คุณกำลังเข้าสู่ภวังค์และจะได้ผลสำหรับผู้ที่มีร่างกายที่ผ่อนคลาย หากร่างกายเกิดความตึงเครียดควรใช้การผ่อนคลายกล้ามเนื้อเป็นระยะระยะ โดยเริ่มจากศีรษะแล้วค่อยๆลดลง คุณยังสามารถใช้การทำสมาธิแบบนี้ได้ นี่คือหนึ่งในนั้นที่ฉันบันทึกไว้โดยเทคนิคการสะกดจิต และสุดท้ายเรื่องราวที่อธิบายไว้ในหนังสือของซิลวาเกี่ยวกับวิธีที่บ๊อบค้นหาบ่อน้ำมันโดยใช้วิธีนี้อย่างที่ฉันพูดไปในตอนเริ่มต้น ยังไม่มีจ่ายรางวัลสำหรับความสามารถเหนือธรรมชาติหากหนังสือเล่มนี้บอกความจริงของเราที่เห็นถึงการยืนยันในชุมชนทางวิทยาศาสตร์ การนำเสนอรางวัลหนึ่งรางวัลแก่ผู้ติดตามวิธีซิลวา ดังนั้นเรื่องนี้บทวิจารณ์จากหนึ่งในสาวกของวิธีซิลวาจึงไม่มีอะไรมากไปกว่านิยายหรือเรื่องบังเอิญที่โชคดีซึ่งเป็นอุบัติเหตุ ซึ่งไม่ควรถือเป็นแบบอย่าง ตัวอย่างเช่น ถ้าฉันบอกว่าวิธีการคือเพื่อแก้ไขสถานการณ์ใดๆ เพียงแค่นอนลงและไม่ทำอะไรเลย สถานการณ์จะแก้ไขได้ด้วยตัวเอง จริงอยู่ว่ามันจะได้ผลบางทีในสถานการณ์ 1,000 ครั้ง มันอาจจะออกมาแบบนั้นจริงๆ เทคนิคนี้จะได้ผลในกรณีอื่นๆหรือไม่ ไม่น่าจะเป็นไปได้ ฉันควรแนะนำให้คุณทุกคนหรือไม่ ไม่ หากฉันสามารถแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ได้ ก็ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะต้องใช้วิธีเดียวกัน ไม่ใช่กรณีที่ยืนยันวิธีการที่มีความหมาย แต่นั้นเป็นเปอร์เซ็นต์ของจำนวนทั้งหมด หากเทคนิคนี้ใช้ได้ในกรณีมากกว่า 10% แสดงว่ามีสิทธิ์ในการใช้ชีวิตอยู่แล้ว ฉันยังอยากเตือนคนที่ชอบพัฒนาตัวเองโดย ไม่ออกจากบ้าน นั่นคือการพัฒนาตัวเอง วิธีการซิลวาเป็นเพียงแนวทางดังกล่าว เส้นทางมักเป็นทางตันในวิดีโอนี้ฉันอยากจะอธิบายว่าทำไม การมีสุขภาพดีและมีความสุข การทำสมาธิเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดวิธีหนึ่งในการปรับปรุงความเป็นอยู่ที่ดีของคุณ รับความสงบ ความสงบจะขจัดภาระของอิทธิพลเชิงลบจากโลกภายนอก ให้กำลังใจ และแม้กระทั่งบรรเทาความเจ็บปวด หากการทำสมาธิมีลักษณะลึกซึ้ง ในกรณีนี้การปรับปรุงบุคคลสามารถตระหนักถึงความสามารถของเขาเกือบทั้งหมด วิธีการทำสมาธิของโจเซ่ ซิลวานั้นเป็นสากลในเรื่องนี้ด้วยความช่วยเหลือที่ทุกคนเข้าใจพื้นฐานความสามารถค้นหาวิธีแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องที่สุด จำเป็นในขณะนี้ข้อมูลจากความลึกของความทรงจำของเขาเพื่อนำไปสู่กระบวนการฟื้นตัวอย่างรวดเร็วเพื่อพัฒนาสัมผัสที่ 6 สัญชาตญาณมีอิทธิพลต่อสภาพร่างกายของคุณและอื่นๆอีกมากมาย นั่นคือการรู้หลักฐาน หลักการพื้นฐานของเทคนิคซิลวาและการใช้งานจริงคือเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมสำหรับแก้ปัญหามากมายในชีวิตประจำวัน สาระสำคัญของวิธีการซิลวา เทคนิคการควบคุมจิตใจด้วยสมาธิหรือวิธีซิลวา ได้รับการพัฒนาโดยวิศวกร วิทยุผู้มีความสามารถ โฆเซ ซิลวา อันเป็นผลมาจากการวิจัยที่ยาวนาน ต้องขอขอบคุณความสนใจที่เพิ่มขึ้นในทุกสิ่งที่เกี่ยวกับความจำเพาะของสมอง ความสามารถของสมองตลอดจนความรู้ของเขาในด้านอิเล็กทรอนิกส์ ซิลวาจึงพิสูจน์ว่าจิตใจของเราเปิดรับข้อมูลใดๆมากขึ้นและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อเป็นในสถานะแพสซีฟ แต่การค้นพบที่สำคัญที่สุดอาจไม่ใช่สิ่งนี้ด้วยซ้ำ ตามที่โฮเซ ซิลวาอาจารย์ใหญ่กล่าวไว้ ไม่ใช่แค่การท่องจำข้อมูลบางอย่างเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงความสามารถในการทำความเข้าใจข้อมูลนั้นด้วย และผลที่ได้คือการนำความรู้ที่ได้รับไปปฏิบัติจริง เป็นการตัดสินใจที่จะหันไปในพื้นฐานของการทำสมาธิซึ่งหมายถึงการหมกมุ่นอยู่กับบุคคลในตัวเอง การผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์ ความสงบ แต่ในขณะเดียวกัน ความตื่นตัวของสติซึ่งอย่างน้อยก็แสดงออกมาโดยเน้นที่บางส่วน วัตถุ เสียง จุด นี่เป็นการค้นพบที่แท้จริงในด้านการวิจัยเกี่ยวกับการทำงานของสมองมนุษย์ ซึ่งได้รับการยืนยันจากการศึกษาซ้ำแล้วซ้ำเล่าของโจเซ ซิลวา กลายเป็นนักวิจัยคนแรกที่ยืนยันในทางปฏิบัติว่า สมองของมนุษย์สามารถรักษาความสามารถของสมองไว้ที่ระดับอัลฟาและธีตาที่เรียกว่า สภาวะนี้คล้ายกับสภาวะเมื่อคุณตื่นขึ้นแล้ว แต่ในบางครั้งคุณยังคงอยู่ในสภาวะกึ่งง่วงซึม ผลการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ของโจเซ ซิลวา คือวิธีการทำสมาธิแบบซิลวาที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก ประกอบด้วย 3 ส่วนหลัก 1. การเข้าสู่สถานะ พลังงานคลื่นอัลฟา 2. การแสดงภาพ 3. รอดูผล การเข้าสู่สถานะอัลฟาระยะแรกทุกวันนี้ คุณมักจะพบข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับจังหวะ คลื่นอัลฟาของสมองที่เรียกว่า คลื่นอัลฟาเป็นพลังงานประเภทหนึ่งกล่าวคือ ไฟฟ้าที่สร้างขึ้นโดยสมองของมนุษย์ ซึ่งกำหนดโดยวิทยาศาสตร์ด้วยเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าสมอง ตามกฎแล้ว การแผ่รังสีของสมองมนุษย์ที่มีตัวบ่งชี้มากกว่า 10 ความถี่คลื่น 14 เฮิรตซ์นั้นเกิดจากจังหวะเบต้า ตัวบ่งชี้จาก 7 ถึง 14 สอดคล้องกับจังหวะอัลฟา 4 ถึง 17 คือจังหวะธีต้า 0 ถึง 14 คือจังหวะเดลต้า ขณะที่คุณตื่นอยู่ นั่นคือทำงาน ได้รับการศึกษาพยายามทำบางสิ่งบางอย่างในชีวิตประจำวัน คุณจะอยู่ในสถานะของคลื่นเบต้า เมื่อสถานะของคุณใกล้จะง่วงนอน หรือคุณกำลังหลับ แต่สติของคุณยังทำงานอยู่ หรือคุณตื่นอยู่ แต่ตาของคุณยังปิด และคุณอยู่ ในสภาวะที่กำลังง่วงนอน สถานะนี้สอดคล้องกับคลื่นอัลฟา ระหว่างการนอนหลับคุณจะได้ อยู่ในสถานะใดสถานะหนึ่งจาก 3 สถานะ ได้แก่ ธีต้า เดลต้า หรืออัลฟา แต่มันเป็นสถานะอัลฟาที่สอดคล้องกับการทำสมาธิแบบไดนามิก ซึ่งเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการใช้สมองเพื่อ จุดประสงค์ของมันเอง ในการบรรลุสถานะคลื่นอัลฟาหรือการทำสมาธิ คุณจะต้องตื่นนอนตอนเช้า กลับไปที่เตียงและตั้งนาฬิกาปลุกเพื่อให้ส่งเสียงอีก 15 นาทีต่อมา หากคุณเผลอหลับไปในทันที หลับตาและยกตาขึ้นประมาณ 20 องศา ตำแหน่งตานี้จะช่วยให้คุณเข้าถึงสถานะอัลฟาได้อย่างรวดเร็ว เริ่มนับถอยหลังช้าๆ เริ่มที่ 100 และสิ้นสุดที่ เลข 1 ด้วยช่วงเวลา 2 วินาทีจดจ่อกับการนับถอยหลัง ทิ้งความคิดครอบงำ และคุณจะไปถึงอัลฟาเป็นครั้งแรก ลองทำแบบฝึกหัดนี้เป็นเวลา 10 วัน หลังจาก 10 วันให้เปลี่ยนไป ด้วยขึ้นต้นด้วย 50 และนับไปที่หมายเลข 1 ทำเช่นเดียวกันอีกเป็นเวลา 10 วัน และ 10 วันสุดท้ายให้เริ่มจากนับที่หมายเลขที่ 25 และ ไล่ลงไปถึงหมายเลข 1 จากนั้นนับหมายเลข 10 ลงไปถึงหมายเลข 1 และที่สุดจากหมายเลข 5 ลงไปถึงหมายเลข 1 ด้วยการฝึกนี้คุณจะสามารถเข้าถึงสภาวะแอลฟาได้อย่างง่ายดายในระยะเวลาอันสั้น การจบลง จากการทำสมาธิและออกจากสภาวะแอลฟาให้พูดในใจว่า พอเรานับ 5 เสร็จก็จะค่อยๆออกจากสภาวะนี้ 1 2 ฉันตั้งใจที่จะลืมตา 3 ฉันลืมตา 4 5 ตาของฉันเปิด ฉันมีสติสัมปชัญญะ การเข้าสู่สถานะแอลฟาระยะที่ 2 ทันทีที่คุณเริ่มเรียนรู้วิธีการเข้าถึงสถานะแอลฟาอย่างง่ายดาย เมื่อนับตั้งแต่ 5 ถึง 1 ในตอนเช้า หมายความว่าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้วิธีการบรรลุคลื่นแอลฟาเมื่อใดก็ได้ในชีวิตของคุณ และขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของคุณ กล่าวคือการที่จะย้ายจากสถานะเบต้า สถานะของความตื่นตัวไปสู่สถานะแอลฟา สำหรับสิ่งนี้คุณจะต้องนั่งลงบนโซฟาหรือเตียงหรือเก้าอี้ วางเท้าของคุณบนพื้น คุณสามารถใช้ตำแหน่ง ดอกบัว มาตรฐานสำหรับการทำสมาธิตามที่คุณต้องการ วางมือบนเข่าและพยายามผ่อนคลายให้ได้มากที่สุด ทำให้ศีรษะของคุณตั้งตรงโดยไม่เอียง มุ่งเน้นไปที่ส่วนต่างๆของร่างกาย โดยเริ่มจากด้านล่าง จากเท้าขวา แล้วเลื่อนขึ้นไปที่ขาทั้งหมด จากนั้นให้เดินตามขาอีกข้าง โดยการเปรียบเทียบจนกว่าจะถึง บริเวณผิวหนังที่บริเวณศีรษะ พยายามผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายอย่างมีสติ ตั้งจุดจิตไว้ที่ผนังตรงหน้าคุณ ประมาณ 45 องศาจากระดับสายตาของคุณ จดจ่ออยู่ที่จุดนี้ ไล่ความคิดทั้งหมดออกไป จนเปลือกตาหนักอึ้งแล้วหลับตาลง เริ่มนับจาก 50 ไปจนถึง 1 ฝึกนับ ไปอีกเป็นเวลา 10 วัน หลังจากนั้นคุณก็นับที่ 10 ไปจนถึง 1 ต่อไปอีก 10 วัน และอีก 10 วันถัดไปเริ่มนับจาก 5 ไปถึง 1 ลองนั่งสมาธิด้วยวิธีนี้วันละ 2-3 ครั้ง การสร้างมโนภาพหลังจากประสบความสำเร็จ ผ่านการฝึกอบรมเพื่อให้สถานะแอลฟาเกิดขึ้นแล้ว ให้ก้าวไปสู่ขั้นตอนต่อไปของการทำสมาธิแบบซิลวา การสร้างภาพแบบฝึกหัด การสร้างภาพคือการสร้างภาพในจิต ในสิ่งที่คุณต้องการ เป็นความสามารถในการวาดภาพทางจิตใจ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ เพื่อให้เห็นภาพได้อย่างถูกต้อง การสร้าง เครื่องมือในการสร้างภาพข้อมูลของคุณ วาดหน้าจอขนาดใหญ่ในจิตใจ คล้ายกับที่เราเห็นในโรงภาพยนตร์เมื่อเราไปดูหนัง ในสถานการณ์นี้คุณจะ เป็นเหมือนโปรเจคเตอร์ที่ส่งภาพที่ต้องการไปยังหน้าจอ ทันทีที่คุณจินตนาการถึงหน้าจอให้วางวัตถุง่ายๆลงบนนั้น อาจจะเป็นแอปเปิลหรือส้ม แล้วแต่ดุลยพินิจของคุณ โฟกัสที่ภาพหรือเลือกวาดทุกรายละเอียด สีเป็นอย่างไร มีกลิ่นเป็นอย่างไร โดยไม่พลาดสิ่งใด ใส่ใจในทุกรายละเอียด มีประเด็นสำคัญอยู่ที่นี่ พยายามอย่าคิดเรื่องอื่น การทำงานของจิตใจมนุษย์นั้นแปลกประหลาดมาก ภายในไม่กี่วินาที สมองก็จะสร้างความคิดที่แตกต่างกันได้มากถึง 2 โหล และใน หัวข้อที่แตกต่างกันมาก ดังนั้น เรียนรู้ที่จะควบคุมจิตใจ ไม่ให้บุคคลภายนอกที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานเฉพาะความคิด ที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกระบวนการสร้างภาพ เมื่อเรียนรู้ที่จะเห็นภาพสิ่งง่ายๆแล้ว ให้ย้ายไปในระดับที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นทันที ตัวอย่างเช่น จดจำเรื่องเวลาดีๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างวันและทำให้คุณมีอารมณ์เชิงบวก พยายามทำซ้ำอย่างละเอียด มันเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดอะไรขึ้น ปฏิกิริยาของคุณคืออะไร และใครที่ล้อมรอบคุณในขณะนั้น คุณได้กลิ่นอะไร หรือมีคนจับมือคุณหรือไม่ คุณจะแปลกใจว่าความทรงจำของคุณแตกต่างกันอย่างไร ด้วยการฝึกฝนนี้ ความจำของคุณจะเปิดรับสิ่งเล็กๆน้อยๆมากขึ้น และคุณจะสามารถใช้ความสามารถของคุณ ในทางปฏิบัติได้สำเร็จ ตัวอย่างเช่น คุณลืมกุญแจไว้ที่ใดที่หนึ่ง แต่คุณจำไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหน เมื่อเข้าสู่สถานะแอลฟาและหวนกลับไปสู่ช่วงเวลาที่คุณถือกุญแจอยู่ในมือ คุณสามารถจำรายละเอียดทั้งหมดในความทรงจำของคุณได้อย่างง่ายดาย และจำได้ว่ามันอยู่ที่ไหนในขณะนั้น ทันทีที่คุณรู้ว่าคุณสามารถจำข้อมูลที่จำเป็นได้อย่างง่ายดายเพียงพอ ให้เริ่มนึกภาพสิ่งที่คุณต้องการได้รับในชีวิต ในความเป็นจริง ท้ายที่สุดนั้นคือเป้าหมายของเราอย่างแม่นยำ ตัวอย่างเช่น คุณมีปัญหาบางอย่างที่คุณไม่สามารถแก้ไขได้เป็นเวลาหลายวัน และสิ่งนี้ทำให้คุณเศร้าใจมาก ที่ใช้ภาพที่มองเห็นได้ในการมองปัญหาจากมุมต่างๆ คิดหาวิธีแก้ปัญหาที่เป็นไปได้ และคุณจะเชื่อว่าการอยู่ในคลื่นอัลฟาและคิดเกี่ยวกับปัญหานี้อย่างต่อเนื่อง คำตอบก็จะปรากฏขึ้นมาเอง การทำสมาธิซิลวาเป็นวิธีที่นิยมมาก นี่เป็นหนึ่งในเทคนิคของการทำงานกับความคิด ซึ่งช่วยกำจัดทัศนคติด้านลบในจิตใต้สำนึก และแทนที่ด้วยทัศนคติเชิงบวก โฮเซ ซิลวา ผู้เขียนเชื่อว่าความคิดของเราเป็นผู้กำหนดชีวิต ด้วยเหตุนี้จึงจำเป็น และเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะเปลี่ยนความคิดเหล่านี้ให้เป็นแง่บวก ตามที่ผู้เขียนการทำสมาธิกล่าวว่า เพื่อที่จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เราต้องเรียนรู้ที่จะรู้สึกพึงพอใจ ไม่เพียงแต่การบรรลุเป้าหมายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงกระบวนการของการกระทำด้วย และสิ่งที่สำคัญที่สุด สิ่งที่จะได้รับอิทธิพลจากลางสังหรณ์และความคิดสร้างสรรค์ หากคุณพัฒนาสัญชาตญาณและจินตนาการ คุณจะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งอย่างแน่นอน วิธีซิลวานี้มีไว้สำหรับผู้ที่ใฝ่ฝันที่จะเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น พบความสามัคคี ความสุข คุณสามารถใช้เทคนิคที่จะเรียนรู้ในกระบวนการฝึกฝนในเกือบทุกด้านของชีวิต คุณจะได้เรียนรู้วิธีแก้ไขปัญหาโดยใช้พลังแห่งความคิด ละทิ้งการต่อสู้และสนุกกับชีวิต คุณสมบัติทางเทคนิคมีดังนี้ 1. คุณพัฒนาสัญชาตญาณซึ่งช่วยให้คุณสังเกตเห็น สัญญาณที่จักรวาลส่งไปยังจิตใต้สำนึกของคุณ 2. คุณกำจัดทุกสิ่งที่ขัดขวางไม่ให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ประสบความสำเร็จและบรรลุเป้าหมาย 3. คุณจะได้คำตอบสำหรับคำถามของคุณ พัฒนาตัวเอง พัฒนาความมีไหวพริบในตัวคุณ 4. คุณกระตุ้นศักยภาพด้านพลังงานของบุคลิกภาพของคุณเอง และควบคุมพลังแห่งความคิดเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย เมื่อดิ่งลงสู่ระดับของสติสัมปชัญญะ คุณมีอิทธิพลต่อทัศนคติและความเชื่อที่มีอยู่ในนั้น วิธีนี้จะช่วยให้คุณขจัดความเชื่อเชิงลบและสร้างความเชื่อเชิงบวกอย่างแท้จริง จริงใจไม่เสแสร้ง ความคิดสร้างสรรค์และสัญชาตญาณเป็นปัจจัยหลักแห่งความสำเร็จ